โดยทั่วไปเนี่ยการระบาดในระดับที่หนึ่งก็หมายถึงมีการระบาดของโรคติดต่อในต่างประเทศและยังไม่ได้เข้าในประเทศเราเพราะฉะนั้นระบบการป้องกันในขณะนี้คือกันไม่ให้คนที่ติดเชื้อในต่างประเทศเข้ามาในประเทศหรือถ้าเข้ามาแล้วก็ต้องมีการกักกันตัวไว้ระดับที่สองนั่นก็หมายถึงว่ามีคนในประเทศของเราติดเชื้อจากคนที่มาจากต่างประเทศตรงนั้นซึ่งสามารถจะหาได้เราก็ต้องนำตัวคนที่ติดเชื้อในประเทศเราไปกักกันไว้เพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อแต่ถ้าเป็นระดับที่สามก็หมายความว่าเชื้อนั้นมีการแพร่กระจายในคนของคนไทยด้วยกันเองซึ่งในระยะแรกของระยะที่สามนั้นยังอาจจะหาแหล่งที่มาไม่ได้แต่พบว่ามีคนไทยติดไว้แล้วถ้าหากว่าเข้าไปสู่ในระยะที่สามเต็มสมแบบก็คือว่ามีคนไทยติดเชื้อด้วยกันเองเป็นหย่อมๆเป็นกลุ่มๆในหลายๆพื้นที่ซึ่งอันนี้ก็จะต้องแปลว่าทุกๆคนที่เราไม่รู้จักมีโอกาสที่จะติดเชื้อและแพร่เชื้อให้เราได้ ที่จริงวิธีการติดโรคนั้นมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับแต่ขึ้นอยู่กับวิธีการเช่นว่าเราเข้าไปอยู่ใกล้ชิดชุมชนเราเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่แออัดและมีการตะโกนมีการไอมีการจามซึ่งอันนี้จะมีการแพร่เชื้อและติดเชื้อแต่ถ้าหากว่าติดเชื้อมาแล้วเนี่ยผู้ที่สูงวัยผู้ที่มีโรคประจำตัวสูงวัยที่ว่านี่ก็อาจจะอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปตรงนี้ก็จะมีอาการแสดงออกได้รุนแรงและมีโอกาสที่จะเกิดปอดอักเสบหรือว่าระบบการหายใจล้มเหลวได้ง่ายกว่าคนวัยหนุ่มสาว ก็จะเป็นซ้ำได้แต่จะเป็นซ้ำได้ในบางคนและน้อยคนเท่านั้นและเฉพาะคนบางคนที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอเช่นผู้สูงวัยมีโรคประจำตัวหรือกินยากดภูมิคุ้มกันอยู่คนกลุ่มนี้จะมีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้หรือถ้าหากว่าไปรับเชื้อใหม่เข้ามาก็จะมีโอกาสเป็นได้ง่ายขึ้นอีกเช่นกัน สำหรับประชาชนทั่วไปนั้นเราก็จะดูที่ง่ายๆอยู่ สองสาม อย่างนะครับอันที่หนึ่งเราจะดูจากระยะการระบาดก็ได้ถ้าหากว่ามันเป็นการระบาดในระดับที่สองซึ่งยังมีผู้ป่วยน้อยแล้วก็ผู้ป่วยนั้นถูกแยกกักกันอยู่ในพื้นที่ต่างๆการที่เราจะสวมหน้ากากอนามัยแบบทั่วไปหรือว่าแบบผ้าเนี่ยมันก็จะป้องกันพวกฝอยละอองขนาดใหญ่ซึ่งก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าหากเป็นการระบาดในระดับที่สามซึ่งก็หมายความว่าทุกๆคนมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ซึ่งจะมีทั้งฝอยละอองขนาดใหญ่และฝอยละอองขนาดเล็กในกรณีเช่นนี้ก็คงต้องใช้หน้ากากอนามัยหรือ เอ็น เก้าสิบห้า หรืออย่างที่หมอใช้ในโรงพยาบาลซึ่งมีคนไข้ดูแลติดเชื้ออยู่อันนี้ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบ เอ็น เก้าสิบห้า เพราะอยู่ในที่ที่มีเชื้อจำนวนค่อนข้างจะมาก มีการศึกษาที่แสดงว่ามีสาร antiseptic บางอย่างนะครับเช่นพวก iodine compound เนี่ยที่สามารถจะฆ่าเชื้อไวรัสได้ซึ่งในหลอดทดลองนั้นก็สามารถจะฆ่าเชื้อได้ค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะเร็วด้วย สามสิบ วินาทีหรือภายในหนึ่งนาทีขณะนี้เราต้องการการศึกษาในทางระบาดวิทยาหรือในคนไข้จริงๆว่าในการพ่น antiseptic ตลอดเวลาเป็นวันละสามครั้งต่อเนื่องกันนั้นจะสามารถป้องกันหรือจะช่วยรักษาคนที่ติดเชื้อได้หรือไม่ วิธีการนี้เราจะมาใช้เมื่อมีการระบาดในระดับที่สามนะฮะก็หมายความว่าทุกๆคนมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้หรือว่าจะติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นหลักการทั่วไปก็คือว่าจะต้องพยายามกักตัวเองอยู่ที่บ้านซึ่งอันนี้ก็เรียก quarantine แต่ distancing ก็คือการอยู่ห่างจากผู้อื่นที่การอยู่ห่างจากผู้อื่นเนี่ยก็หมายความว่าเราไม่เข้าไปในที่ชุมชนยกเลิกการประชุมไปไม่เข้าไปในผับไม่เข้าไปในสนามมวยไม่เข้าไปใกล้ชิดกับคนที่เราไม่รู้จักอันนี้ก็คือการทำ social distancing ซึ่งอันนี้จะเป็นการลดการติดเชื้อถ้าเราอยู่ใกล้คนที่แพร่เชื้อในระยะสองเมตรก็จะมีทั้งฝอยละอองขนาดใหญ่และฝอยละอองขนาดเล็กแต่ฝอยละอองขนาดใหญ่จะมีจำนวนเชื้อไวรัสค่อนข้างจะมากแต่ว่าในการที่เราอยู่ห่างออกไปสองเมตรเนี่ยถ้าหากว่ามีคนแพร่เชื้ออยู่เพียงคนเดียวเชื้อฝอยละอองขนาดเล็กที่ออกมาเนี่ยก็จะถูกเจือจางโดยอากาศโดยรอบและฝอยละอองขนาดเล็กจะเริ่มแพร่เชื้อได้ยังไงกลไกการที่ฝอยละอองขนาดเล็กเข้าไปแพร่เชื้อในคนที่อยู่ห่างเกินสองเมตรได้ก็จะเกิดจากจำนวนคู่ที่แพร่เชื้อมีจำนวนมากอยู่ในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทและเราอยู่ในสถานที่นั้นเป็นเวลานานหลายชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงและเราก็ไปร่วมตะโกนส่งเสียงกับเขาด้วยสูดหายใจลึกๆเข้าไปด้วยก็จะเป็นการนำเอาฝอยละอองขนาดเล็กเข้าไปสู่ในระบบทางเดินหายใจของเราและติดเชื้อได้ในที่สุด เริ่มต้นตั้งแต่จะออกจากบ้านก็ต้องเตรียมตัวว่ามีเตรียมของใช้อาหารการกินต่างๆพยายามที่จะแยกตัวไปให้ได้การเดินทางออกจากบ้านนั้นถ้าเป็นไปได้ท่านก็ต้องขับรถไปหรือไม่ถ้าหากมีความจำเป็นต้องนั่งรถโดยสารต้องรถโดยสารที่ประเภทเป็นสามล้อนะรถสองแถวที่อากาศถ่ายเทเยอะๆเมื่อไปถึงสถานที่ทำงานก็ควรจะต้องรีบขึ้นไปที่สถานที่ทำงานโดยเร็วนะครับก็ถ้าหากว่าขึ้นบันไดได้ก็จะดีถ้าขึ้นลิฟต์ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าอย่าให้มีคนเข้าไปอยู่ในลิฟต์แออัดมากนะและใช้วิธีการกดลิฟต์ที่ถูกต้องหลังจากขึ้นไปที่ทำงานแล้วก็ต้องมีการล้างมือนะครับแล้วก็นั่งแยกอยู่ห่างกันพยายามที่จะไม่ไปคุยกันหรือใกล้ชิดกันถ้าหากในคนที่เราไม่รู้จักนะครับตลอดเวลาที่ไปที่ทำงานตั้งแต่ออกเดินทางจากบ้านท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ท่านเนี่ยปลอดภัยเมื่อท่านต้องออกไปทำงานเมื่อทำเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้าน เราต้องการอย่างยิ่งให้แต่ละคนนั้นอยู่กับที่เพราะเราถือว่าทุกๆคนนั้นมีโอกาสที่จะมีเชื้ออยู่ในตัวและมีโอกาสจะแพร่ได้ถ้าหากทุกคนอยู่กับที่ไม่เดินทางไปไหนก็เท่ากับว่าในระยะเวลาประมาณ สิบสี่ วันหรือ หนึ่ง เดือนที่ว่านี่คือในระยะฟักตัวของโรคก็จะทำให้เชื้อนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะแพร่กระจายต่อไปได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จึงไม่แนะนำให้เดินทางกลับไปภูมิลำเนานะครับแนะนำว่าให้อยู่ที่บ้านอยู่ในพื้นที่อยู่ในหมู่บ้านตัวเองไว้ก่อนจนกระทั่งครบประมาณ สิบสี่ วันหรือหลังจากที่ทางการได้ประกาศไปทางฝ่ายแพทย์และพยาบาลนะครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนทุกคนมีวินัยนะครับท่านกักกันตัวเองหลีกเลี่ยงการชุมนุมชนกับผู้ที่คนที่ไม่รู้จักเพื่อว่าท่านจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิดและทุกคนก็จะผ่านวิกฤตของ COVID สิบเก้า ไปได้ด้วยกันนะครับ สู้สู้มีวินัยกักตัวเองตั้งแต่วันนี้